เฮ้ยโอซ่าตอนนี้อยู่ที่ไหนคะโอ้ญี่ปุ่นน่ะตอนนี้ทำตัวน่ารักจังเลยใช่ไหม โอเค ไอ้ปุ่นเต้นได้ด้วยนะ แต่เขาเป็นตัวเนี้ย
เอ้ยเพิ่งได้รถกันมา road trip ขับรถขับรถเป็นไงบ้างคะเป็นไงบ้างคะ
เต้นฮะ
กำลังไปไหนฮะกำลังไปไหน
ไปนิโกะเนอะ
ไปนิโกะ ดังโงะอันนี้แบบ ใส่ soy sauce แล้วก็อันนี้เป็นแบบรสงาแล้วก็ใส่มิโซะ อร่อยมาก นะ
เอ๊ะกำไปแต่เซอร์
Summer breeze all in my mind. Summer breeze all in my mind.
No, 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 no. It's all in my mind. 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 No, no, no. It's all in my mind.
เขาสั่ง โซบะร้อนค่ะแล้วก็เป็น spinach ปรากฏว่า เป็นต้นหอมหมดเลย
น่ารักไหมคะ เป็นขนมสตรอเบอรี่
แต่ว่าที่เด็ดกว่านั้นคือ ขนมแฮร์รี่พายนะคะหรือสาลี่พายที่เขียนว่า precious memory
No, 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 no. It's all in my mind.
ถึงแล้วนะคะ วันนี้จะมา pre wedding แล้วก็แบกอุปกรณ์ถ่ายรูปมาเรียบร้อย
My mind.
แล้วก็นะคะจะเดินไปที่ปั๊มปั๊มแล้วค่ะ จริงทริปนี้นะคะ ก็อยากจะมาดูแค่ปั๊มปั๊มนั่นแหละ นี่ก็แบบถ้าเป็นไม้เปลี่ยนสีแบบเฉยๆ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าปั๊มปั๊มเป็นยังไงบ้าง มาถึงแล้ว กับสิ่งที่ตั้งใจมา ดูข้างหน้า
ทาดา
ไปหมดแล้ว
อยู่บนเครื่องบินกลับเมืองไทยแล้ว โอเค ไว้เจอกันใหม่นะคะ Perry Pie Around the World เนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆ enjoy วิดีโอนี้นะคะ เฮ้เฮ้เฮ้ บ๊ายบายเนียวบ๊ายบาย
เดี๋ยวพี่จะสอนให้เวลาการกินนะฮะ มันเทแก้วนี้ก็จริง แต่ เป็นเพลิพายมันกินแก้วนี้
20ไอ้คำไปแต่เซอร์